อันนี้เขาว่าน้ำพริกโอโล่น้ำเหลือนตีบะซ้อว่าน้ำพริกโอโล่โอเลอร์น่ะ โอ้ใจก้าบ่าหากันลองมาปะเนี่ยนี่เนี่ย
เอาภาษาย้อนภาษา เอาเอาภาษาภาษา
เนี่ยกะ
เอายกยกยกภาษา
ฮะ เอาอีกครับ โอ้ สามสามใบเถาได้หมอ โอ้
สามเกลือสามเกลือ
เออแล้วบรรลุนมีกะกำอู้เบยมีการใหญ่งานใหญ่ๆห่อปะกันเนาะอีกันน่ะเป็นนายหน้าโลกเกียวเดียวนะอืม โอ้ซอยบ่นะเนี่ยเขาห้องว่ามันอย่างก็แอนอย่างก็ น้ำพริกโอโล่นะเอิ้น
อืม
โอ้
นี่เลย
โหย เอาอีกคำดูเว้ย อันนี้ยัง ว่าได้แล้วเนาะ กรอบไปกรอบเงากรอบความเรื่อง เนาะอืม นี่ติ่มซ้อหวานน้ำพริกโอโล่เอเลอร์นะกะนี่เอ๊ะกะ ฮะ มาเท่าอยู่ละ
อืม เดี๋ยวมีก็เลย เอาหน้า
เขาเฮ้ยไป
เรา
ขมกันเอาได้
แต่เดี๋ยวเราฝึกคน
มันกะห้ามได้ประหลาดป่านเนี่ย ปวด อืม อ่ะ เหี้ยเว้ยขี้ข้านอุนักบักขมเว้ย ขมหวานมาได้
ความไม่ใส่
อืม
ความ ไฟกันไม่ใส่ไฟกันมีเนี่ย
อืมพอพอพอ
ยังมีอะไรติดแก๊กแก๊ก